เพื่อนเกิดอะไรขึ้นสมชาย อ้อเปล่า หินติดคอเฉยๆอ๋อคิดว่าน้ำลาย เอ้าแล้วปื๊ดนายมายืนจ้องอะไรตรงนี้ ดูนั่นเพื่อน นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ ฉันมันเห็นมาตั้งแต่11โมงแล้วไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่า หยุด stop ไอ้สมชาย ครั้งที่แล้วแกก็งาบระเบิดนิวเคลียร์ไป แล้วพวกเราก็ไม่เหลือซากเลย มันก็อร่อยดี รสชาติเหมือนช็อกโกแลต อยากเอาศอกทิ่มหน้านายเหลือเกิน แต่ว่าไอ้ข้างหน้านี่มันคืออะไรฉันคิดว่ามันจะเป็นยาอะไรสักอย่าง เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ พูดอะไรของมันอะ
พวกแกคือตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อ ฉันมนุษย์
เอ๊ะทำไมพวกแกดูตัวแปลกๆนั้นเป่ามืดมนทำไมพวกแกสว่างจังวะทำไมเป็นแปลกๆวะเนี่ย
อ๋อพวกเขาเผ่ามนุษย์เองไงแต่สายพันธุ์เราพันกินเหมือนไอ้นั่นก็ไอ้ตัวเขียวๆนั่นก็เมลอน
อีโอเคเอ้ยมันเรียกว่าอะไร
อ๋อนี่เรียกว่าโลก เมลอนพี่เก่า
เออ แล้วมันมีอะไรที่จะฆ่าฉันได้บ้างอะ
ก็น่าจะรถถังเครื่องบินรบ
ไม่เลยจะขึ้นยาดี
เออเพื่อนใจเย็นๆแต่เขาก็ไม่ได้มาใช้พละการอะไรพวกนี้หรอก ยกเว้นโจร
โจรคืออะไรยังไม่รู้จักโจร
ที่ดาวฉันไม่มีโจรดาวแกไม่มีโจรเหรอ ดีจัง
แต่มีสงครามทุกวัน
แย่เข้าไปอีก แย่มากเลยเพื่อน โอ้ แย่โคตรเลย
เออรู้ไหมทำไมฉันถึงสื่อสารกับแกออก
ทำไมอะ
จะศึกษาแกมา1 ปีละ
เออพูดได้คล่องมากใช่ไหม
เปล่าพูดได้ไม่คล่องเลย แค่นี้ก็ถือว่าพื้นฐานละ
อ๋อ
ฉันศึกษาแค่ภาษาของพวกแกน่ะ
อย่างนั้นเหรอ
แล้วอยากไปรู้ดีดาวฉันไหม
โอเค เออตกลงเพื่อนมันไม่อันตรายเหรอ
เออฉันรับประกันได้เลยว่าไม่ตายอย่างแน่นอนแต่นายต้องระวังหน่อยนะว่าเพื่อนของฉันน่ะค่อนข้างจะก้าวร้าวเลยแหละเขาฆ่าทุกคนที่เห็นเลย
ยกเว้นฉันอะนะ
ก็จะมีแค่เพื่อนบางคนที่เขาไม่ฆ่าคนกันอ่ะแต่ที่เท้าฉันโหดร้ายมากเลยนะเพื่อนนายแน่ใจนะว่านายจะไปอ่ะ
เออไม่แน่ใจเพื่อน
โอเคเดี๋ยวฉันเอาชุดเกราะให้นายนะดาวฉันมีออกซิเจนเพียบเลยนายไม่ต้องใช้จุดอะไรทั้งนั้นเลยนอกจากชุดเกราะโอเคไหม
โอเค
งั้นเราขึ้นไปบนยานกันเลย
ระบบยานออกตัว ยานได้มาถึงเป้าหมายที่ตั้งกำหนดเอาไว้แล้ว ลงจอด
โอเค นี่คือดาวของฉัน พวกแกใส่ชุดเกราะเลย
เออ แล้วไหนชุดเกราะเพื่อน
โอเค มันกำลังมาหาพวกแกแล้ว เอ้ยเพื่อน นายลองสังเกตดาวนี้สิ
เออ ทำไมมันเล็กอย่างนั้นน่ะ
เออ จะปรับขนาดให้มันเล็กเองอะ ไม่ต้องห่วง ไม่อยากเข้าใจอยู่ งั้นเก็บมันแป๊บ ยินดีต้อนรับสู่ดาวแห่งความมืดมิด ไม่ใช่ ที่นี่พูดถึงความมืดมิดก็ไม่มีอะไรปลอดภัยหรอก
เออ เพื่อน แล้วดาวนี้เขากินอะไรอะ
เออ ไม่กินอะไรหรอก นอกจากแสงสว่างนิดๆ หน่อยๆ เช่นดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ เออ ที่นี่ไร้ศูนย์แรงโน้มถ่วงกันนะเพื่อน นายสามารถเล่นตามปกติได้เลย เหมือนกับดาวของนายนั่นแหละ แต่ข้อเสียของดาวฉันก็คือมันจะเกิดสงครามขึ้น และพวกนายต้องระวัง
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นมา อ้าว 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 เจ็บโว้ย เจ็บ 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 โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ย แล้วเดี๋ยว เอา ไอ้คนเมื่อกี้หายไปไหน
ไอ้เพื่อน พวกนายเป็นอะไรเปล่า ให้เกิดใหม่ได้นะ ฉันลืมบอก
เฮ้ย ไม่นะ พวกนายดูอาการแย่มากเลย
ไอ้เพื่อน เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง เดี๋ยวฉันรีสปอนพวกนายใหม่ให้ เออ โอเค ฉันสร้างพวกนายใหม่ขึ้นมาละ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย จำตัวเองได้ทำไมอะ
เออ พวกเราน่ะมันล้ำเกินไปละ ตอนนี้พวกเราพอล้ำเกินไปก็เกิดความขัดแย้งทางดวงดาวและอวกาศ มันจะเกิดสงครามอวกาศขึ้นอย่างไม่มีที่สุดเลยนะเพื่อน
เพราะฉะนั้นพวกนายต้องระวังเหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือนิวเคลียร์ล้างจักรวาล ฮะ ว่าไงนะ
เออ นิวเคลียร์ล้างจักรวาลเองนะเพื่อน อันนั้นแค่ระดับแรกนะ ระดับที่สองก็คือนิวเคลียร์ล้างกาแล็กซี่
What?
ได้ ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้อง what ด้วย อันตรายโคตรๆ เลยแหละ อย่าว่าแต่แค่ดาวฉันเลย ดาวฉันเป็นหลุมเป็นบ่อ เพียว่าหายไปครึ่งซีกโลกอะ
โอ้ย โอ้ย
เพื่อน โอเค เดี๋ยวพวกเราจะเริ่มเที่ยวชมสำรวจกันเลยไหม หรือว่าจะไปที่ไหนอื่นต่อหรือยังไงเมื่อไหร่ที่ไหน โอ้ย ที่ดาวฉันเนี่ย อากาศโคตรแย่เลย ฉันบอกให้ จะมีออกซิเจนที่เพียงพอ แต่นายลองสังเกตฝุ่นดีๆ นะ มันมีเพียบเลย โอ้ย บอกเลย ที่เนี่ยทุกคนมักจะตาแดงนะ เป็นหน้าตาเดียวกันหมด ความสูงก็ค่อนข้างจะไม่แตกต่างกันนะ ฉันบอกเลยที่นี่น่ะอันตรายสุดๆ เลย เต็ม 10 ให้ 10 เลยบอกเลย
ก็อย่างนั้นแหละ โอ้ย
โอ้ย หัวผมเลย โอ้ย มาเกิน สงครามไม่มีวันหยุด บอกเลย
โอ้ แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ แค่เศษหินอุกกาบาตนิดหน่อยนะ พอมันเข้าชั้นบรรยากาศของดาวฉันมันก็ระเบิดเลย บางอันก็มีระยะเวลาระเบิดไม่เหมือนกัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกระเบิดอะไรพวกนี้ที่มันก็พวกมันทิ้งมาจากฝ่ายตรงข้าม เฮ้ย ซึ่งฉันปวดหัวกับมันมากเลย ไม่มีใครเคยหยุดสงครามนี้ได้ และพวกเราไม่เคยนับถือเทพมาก่อนเลย พวกเราสร้างอารยธรรมตั้งแต่เป็นเซลล์เม็ดเดียวอยู่ โดยการที่เอาพวกเดียวกันมาเองต่อเติมบ้านเป็นอาณาจักร
โอ้ โอเค ที่นี่ก็เป็นแค่ดาวโล่งๆ
ไม่เพื่อน มันยังมีเศษ มันยังมีอย่างอื่นมากกว่านั้น ตามฉันมา
ลงมาเนี่ยแก ฉันหมั่นไส้แกเหลือเกิน สักเปรี้ยงหนึ่งสิ อ้าย จะได้เลย ฮะ สะใจเว้ย มาเลย ขออีกสักครั้ง เอ้ย เว้ย
โคตรสะใจเลย ฆ่าคนเนี่ยไม่มีกฎหมาย
อ๋อ ได้เด้งเพื่อนฉัน
เออ โอ้ย โอ้ย ติม
โอ้ย ใครวะ มา ปล่อยมานะ
โอ้ย เพื่อน จะรู้ตัวบ้างไหม
ทำขาจะติด เอ้า ฉันด้วยเหรอ
ใช่สิวะเพื่อน
โอเค เดี๋ยวฉันหันหน้าไป โอเค ชาโดว์แล้ว ข้างหลังพวกแกมันคืออะไรวะนั่นน่ะ ถ้าจะฆ่ามันได้ไหม มาเลย มึงอยากฆ่าเหลือเกิน
เพื่อน ทำไมเพื่อนเนี่ยนะ
อย่างนั้นเลย
ใช่ จริงๆ กูก็ยังไม่ค่อยเป็นเพื่อนฉันหรอก
โอเค ฉันขอท้ามัน ไม่ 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 เพื่อน หยุดความคิดอันแย่นั้น Stop โอ้ โอเค
โอเค ที่ฉันพาพวกเขามาดวงนี้ ที่ดาวดวงนี้ เพราะพวกเขาอาจจะช่วยประโยชน์เราได้
ฉันช่วยได้อยู่แล้ว เฮ้ย เขาจะมาช่วยหยุดสงครามใช่ไหม ช่วยกินช่วยนอน สักหมัดหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย
โอ้ย อย่าไปใส่ใจอะไรกับพวกเขามากเลย พวกเขาแค่คนดาวดวงอื่น แค่นี้พวกเขาก็จะตายกันหมดแล้ว อาหารก็แทบไม่มีกิน จากแสงสว่างอะ แล้วก็พวกเดียวกันเอง
แกเป็นคนแรก ล้อเล่น ล้อเล่น ฉันไม่ฆ่าแกหรอกเพื่อน พวกเราสนิทกันมากเลยนะ
โอเค หรือใช่ เมื่อกี้พวกเขาเพิ่งโดนอะไรก็ไม่รู้
นิวเคลียร์ล้างจักรวาลสักอย่างเนี่ย
จำไม่ได้ละ มันเยอะจัดเลย สงครามก็มีทุกวันเลย ไม่เคยหยุดผ่อนเลย
โอ้ อย่างนั้นเองเหรอ แต่พวกเขาตายเกิดใหม่ได้ พวกเขาตายเกิดใหม่ได้ไหม
อ๋อ ไม่ได้ ถ้าจะให้พวกเขาขึ้นมาใหม่อีกแหละ เมื่อกี้เขาก็โดนเละเป็นขี้เลย
ใช่แล้ว
งั้นพวกเขาให้ปืนกับเขาพวกเขาดีไหม
ความคิดดีๆ โอ้ย ปืนเรามาจากไหนวะเนี่ย
เอ้ย
มันโคตรโหไวมากเลย โอ้ ปืนโคตรเท่เลย โอ้ ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนสายฟ้าใช่ไหม เฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย ฉันเอากระบอกสุดท้ายเดี๋ยวนะ เฮ้ย ปืน ปงลัง มีได้แล้ว โอ้โห ปืนดีโคตรเลย เอาปืน ปืน ปืน ฮัลโหล ไกส์ ปืน อุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงที่ดาวนี้ อันนี้มันเบาจังเลยเพื่อน
เออ เพื่อน ที่ดาวนี้เป็นสูญญากาศนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นสูญญากาศแบบ 100% ก็ยังมีออกซิเจนอะไรอย่างอื่นปนเหลืออยู่ โดยเฉพาะสารไซยาไนด์ โอ้ ไม่นะ อ้วก โดยเล่นนะ มันไม่มีหรอก แล้วเมียป่านนี้พวกเราคงต้องใส่หน้ากากกันแก๊สกันไปแล้ว
โอ้ รอดไป โอ้ เพื่อน พวกเขา acting มากเลย
คิดเหมือนกันเลย
เอ้ย ระวัง เออ แต่มันยังไม่ได้ยิงนะ
เว้ย โอ้ย โจมตีโคตรแรงเลย
มา ใช้พลังสารกันไฟแบบ โอ้ย โจมตีแรงมากเลยอ่ะ อ้าย ลืมอ่ะ ลืม โอ้โห อุตส่าห์อัดมา 10 นาที โอ้โห พากย์มาตั้งนาน เยี่ยม ลืมกดอัด โอ้ ชีวิต